สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอารียาพระเครื่องวันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับมาเปิดในราคา สามร้อย บาททุกรายการนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีวันพฤหัสนะครับพี่วันนี้ได้ชุดพระเลี่ยมกรอบมานะครับพี่วันนี้นะครับเปิดในราคาสามร้อยบาททุกรายการนะครับพี่ราคาเดียวเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พระสมเด็จกุวังหน้านะครับเปียกทองนะครับเป็นเนื้อโลหะ รายการต่อไปรายการที่สองนะครับเป็นพระกิ่ง ไม่ทราบที่นะครับเลี่ยมกรอบฝังเพชรนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผมวันนี้นะครับส่งฟรีมีปลายทางรายการที่สอง รายการต่อไปรายการที่สามเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับวัดคงคารามรุ่นสองนะครับ รายการที่สาม หูยันด้านหลังนี่สวยคมมากนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับปิดตาหลวงพ่อเดิม เป็นพิมพ์สองหน้า รายการที่สี่นะครับรายการนี้นะครับปิดตาหลวงพ่อเดิม ได้มานิดหน่อยนะพี่นะวันเช้านี้นิดหน่อยนะครับรายการต่อไปรายการที่ห้าพระกิ่ง รายการที่ห้านะครับพระกิ่งเลี่ยมฝังเพชรนะครับกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่ระยองรายการที่ห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่หกเป็นพระศิวลีนะครับ รายการที่หก ยืนเต็มองค์ พระศิวลีนะครับเลี่ยมกรอบฝังเพชรรายการที่หก สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่รายการต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะครับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่เจ็ด รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับรายการที่แปด รูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็น นางพญาบุเงินนะครับรายการที่เก้านางพญากุพิษณุโลกนะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับบุเงิน รายการต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สามร้อยบาททุกรายการ รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดเหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดง เหรียญแม่ทัพหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสอง เหรียญหลวงปู่หงนะครับ รายการที่สิบสองนะครับเหรียญหลวงปู่หง รายการต่อไปรายการที่สิบสามหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับเป็นหล่อโบราณเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับรายการที่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะครับเลี่ยมกรอบฝังเพชรนะครับรายการที่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่สิบหกนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นหล่อโบราณไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับรายการที่สิบแปด ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่หมุนหรือเปล่านะครับพี่พระนารายณ์ทรงครุฑรายการที่สิบแปด เลี่ยมกรอบฝังเพชรนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับเป็นเขานะครับเขาควายแกะพระปิดตา รายการที่สิบเก้า เจ้าของเดิมเขาว่าเป็นเขาควายแกะนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นหนังกวักนะครับแกะรูปหัวใจ หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นกระดูกนะครับพี่เป็นกระดูกแกะรายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นชุดหลวงพ่อกวยนะครับ พร้อมกล่องนะครับพี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรอบที่แล้วได้มาพี่ๆท่านไม่ทันหลายท่านเลยนะครับนี่ครับได้มาอีกแล้วครับพี่ สามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยกชุดไปเลยนะครับพี่สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองอันนี้เป็นชุดหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่ยี่สิบสองโอ้ยชุดหลวงปู่ทิมนะครับมีปิดตาขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นเหรียญรายการที่ยี่สิบสองนะครับสามร้อยบาทครับพี่ยกชุดไปเลยนะครับ สามร้อยบาท รายการที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เบาๆนะครับพี่ ยี่สิบสอง รายการนะครับ สามร้อย บาททุกรายการราคาเดียวเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับ พี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ